ทำใจอย่างไรเมื่อประสบกับการขาดทุน ขาดทุนคือการสูญเงิน จึงไม่ต่างจากการทำเงินหาย แต่บ่อยครั้งการขาดทุนไม่ได้เกิดจากความพลั้งเผลอ ประมาทเลินเล่อ หรือมีใครมาขโมยไป แต่เกิดจากการกะเกงหรือวางแผนผิดพลาด แทนที่จะมานั่งเสียใจ หรือโทษใครต่อใคร ควรไตร่ตรองทบทวนดูว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นที่ตรงไหน อาจไม่ได้เกิดจากคนอื่น แต่เกิดจากตัวคุณเอง เช่น เป็นเพราะคุณเคยชินกับวิธีการเดิมๆ ในขณะที่สถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนไปแล้ว วิธีการเหล่านี้อาจทำให้คุณประสบความสำเร็จในอดีต แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นหลักประกันแห่งความสำเร็จไปได้ตลอด บริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกประสบกับภาวะขาดทุนอย่างหนัก ส่วนหนึ่งก็เพราะยังยึดติดกับวิธีการเดิมๆที่เคยได้ผลในอดีต แต่ใช้การไม่ได้ในปัจจุบัน มองในแง่ดีการขาดทุนคือสัญญาณเตือนให้คุณเร่งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ซึ่งอาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงวิธีการทำธุรกิจหรือบริหารกิจการ หรือเปลี่ยนแปลงมากกว่านั้น อาทิ การเปลี่ยนไปทำกิจการใหม่ๆที่เหมาะกับคุณมากกว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาของโลก เราต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การยึดติดกับสิ่งเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นเพราะความเคยชิน หรือเพราะกลัวเสียหน้าถ้ายอมเปลี่ยนแปลง อาจสร้างปัญหาสาหัสแก่เราได้ ซึ่งในกรณีนี้อาจหมายถึงการขาดทุนหนักกว่าเดิม หรือถึงกับล้มละลายไปเลยก็ได้ มองในแง่นี้นับว่ายังดีที่วันนี้คุณขาดทุนเพียงเท่านี้ ยังไงก็ตาม ความจริงอย่างหนึ่งที่ควรตระหนักก็คือ ชีวิตนี้ย่อมมีทั้งขึ้นและลง ได้กับเสีย กำไรกับขาดทุนเป็นของคู่กัน ไม่มีนักกีฬาคนใดที่ชนะตลอดโดยไม่รู้จักคำว่าแพ้ ฉันใดก็ฉันนั้น กิจการใดๆก็ตาม ย่อมไม่อาจทำกำไรหรือประสบความสำเร็จไปได้ตลอด การขาดทุนจึงเป็นเรื่องธรรมดา มองให้ดี การขาดทุนกำลังสอนสัจธรรมแก่คุณว่า ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน และไม่มีอะไรที่อยู่ในการควบคุมของคุณได้อย่างแท้จริง